สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดี ไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟน channel นะครับ ก็คลิปนี้พามาชมนะครับผม รถขุดนะครับ โคเบโก้นะครับผม SK สองร้อยขีดสิบ SM นะครับผมตัวนี้ ใหม่ๆเลยนะครับผม น่าจะเป็นตัวล่าสุดนะครับของโกเบนะครับผม รุ่นสองร้อยนะครับ กับ สิบล้อนะครับผม ก็ เป็นงานวิ่งเทใกล้ๆนะครับผม มาชมว่าจะตักทันหรือเปล่า มาชมว่าจะตักทันหรือเปล่านะครับผม สวยงามนะครับ รุ่นนี้นะครับผม ตัวใหม่เลยนะครับ ก็ชมการทำงานเลยนะครับผม ให้วิดีโอเป็นผู้บรรยายนะครับ ก็ที่เทนะครับผม เป็นดินหนืดนะครับผม ใส่เยอะไม่ได้นะครับ ถ้าใส่เยอะนะครับผม ถอยเข้าเทไม่ถึงนะครับผม ก็ใส่พอประมาณนะครับผม เพื่อในการ ถอยเข้าเทได้สะดวกนะครับ ก็คันนี้เป็น ฟูโซ่นะครับผม F F N นะครับผม F N สองห้าสองสี่นะครับ ตัวนี้ แปดน็อตนะครับ สองเพลา น่าจะเป็นเกียร์พิเศษนะครับ สโลในตัว หรือจังใดกับพวกหูคือกันครับผม ผมกับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปรอปานใด หรือสิมีสโลนะครับผม เป็นรถใหม่นะครับผมที่โบหอนอย่างดีครับครับ มีกลวยนะครับผมเป็นถ้าเอาไปตีกลวยนะครับ หอนดีครับผมแต่ว่าการตีกลวยก็ ทำให้เครื่อง ฮ้อนไวครับผม มีข้อดีและข้อเสียครับผม จากผมได้ฟังช่องอื่นเพิ่นบรรยายมาเนาะครับเนาะ ก็เอามานำเว้าต่อไปอีกนะครับผม ถ้าผู้ใด ที่รู้นะครับก็ให้ข้อมูลมาได้นะครับผมผมยินดีรับฟังตลอดครับ คอมเมนต์มาเลยครับผม ก็ระวังล้อนะครับผม ก็จะมา บอกนะครับผมว่าเป็นเชิงรีวิวนะครับผม กับการ กับตัวนะครับผมกับตัว โกเบโก เอช เค สองร้อย ขีดสิบ SM ตัวนี้นะครับผมก็สเปคเดิมเลยนะครับผมของตัว ของตัวเดิมมันนะครับก็ มี ตัดออกประมาณ สามสี่ อย่างนะครับแล้ว สามสี่ อย่างครับผม ที่ตัดออกนะครับ ก็ที่ตัดออกก็มีไฟท้ายนะครับผม ไฟท้ายแล้วก็กล้องหลังนะครับผมกล้องหลังจะบ่มีนะครับกับไฟท้าย แล้วก็ตัว ปั๊มดูดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม ตัวนี้ก็จะบ่มีนะครับตัวนี้ก็ตัดออกนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นระบบเบาะนะครับผม ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ น่าจะมีระบบเบาะเนี่ยแหละครับผม ราคาก็สิอัพลงมานะครับผม ราคาก็สิถูกลงนะครับ ก็ตามสเปคนะครับผมการซื้อรถนะครับ ก็เว้าขัดข้องประการใดก็ขออภัยด้วยครับผมเป็นมือใหม่นะครับ ขัดขัดของๆน้อยๆนะครับผมกับการเว้า ก็เป็นงานขุด ลอกหนองนะครับผมมี แมคโครนะครับผมทั้งหมดหกคันนะครับ ก็ ใส่เป็นค่ายของโกเบทั้งหกคันนะครับผม ถือว่า สุดจัดนะครับ